มี 31 สวนนะคะ จะมี gift voucher ให้ด้วย ราคา บางสวนก็คือบางสวนก็จะเปิดเป็นประเภทซื้อชั่งนั่งทาน แต่บางสวนก็เปิดเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างของคุณสุภัทรทาแลนด์เปิดอยู่ที่ 690 ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประเภทซื้อชั่งนั่งทานมากกว่านะคะ เพราะว่าด้วยมาตรการโควิดเนาะก็ต้องรักษาระยะห่าง เราต้องการขายผลไม้ค่ะเราก็ขออนุญาตใช้สื่อนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนะคะ ได้เข้ามาจิมช็อปและเที่ยวจังหวัดระยองค่ะ
แต่ในการเปิดสวนเราจะมี2 section เสมอ ก็คือถ้ามันการส่งออกดีอะไรดี ก็จะขายบุฟเฟ่อยู่ที่ 690 เพราะถ้าส่งออกได้เนี่ยทุเรียนก็แพงมาก ยังไปคิดว่าจะอยู่ประมาณ 690 แต่ section ถ้าเมื่อมีการส่งออกไม่ได้ ปัญหาทุเรียนก็จะอยู่อั้นอยู่ภายในก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 350 บาท กินทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ต่างกันที่ทุเรียนส่งออกได้ เพราะว่าทุเรียนกับมังคุดคือปัจจัยผันแปรในการที่รับบุฟเฟ่ต์แต่ถ้าทุเรียนส่งออกไม่ได้เนี่ยปั๊บมันจะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยกินยังไงก็ไม่หมดแล้วณเวลานี้ ด้วยความที่มันเยอะจัด